รีวิวมางาน CU First Date ได้อะไรบ้าง เวอร์ชันบัญชีปัญหาไปดูกันค่ะ เริ่มแรกเราจะได้ CBS Passport นะคะ แล้วก็มาลงทะเบียนตรงจุดตรงนี้เลย เพื่อมีการปั๊มตาประทับนะคะ แล้วก็เดินไปตามที่พี่ๆเขาบอกเลยค่ะ พี่ๆเขาน่ารักมากเลยนะ นี่เลย Welcome to บัญชี เย้แล้วพี่เขาก็จะมีการมาพูดยินดีต้อนรับนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นผ่าน
2 6
ระหว่างนี้พี่ๆเขาก็จะมาสร้างความเฮฮาปาร์ตี้สนุกแบบว่าเต้นแบบบูมให้ดูนะคะทุกคนนะก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ ขอบคุณพี่ๆนอกสพที่มาช่วยสร้างความเฮฮาให้กับวันนี้นะคะ มารีวิวรับน้องบัญชีจุฬา EP 2 กันค่ะ นี่เลยแล้วก็เข้ามาในห้องนะคะ ก็พี่ๆมีการให้เราเล่นเกมนะคะ แล้วก็จับกลุ่มร่วมกันค่ะ เพื่อทำการรู้จักซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็แบบรู้จักชื่อแล้วก็ IG ค่ะ แล้วก็คือเกมอ่ะสนุกมากๆเลยค่ะ ก็มีเกมแบบทายคำใบ้ต่างๆ จับคู่เพื่อนนะคะ ที่แบบมีสิ่งที่ชอบตรงกันหรือไม่ก็แบบเป็นคำใบ้แปะหลังค่ะ
พร้อมที่จะเดินทางไปกับพวกเราในรั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี้นะคะ
บอกเลยว่าทุกคนเนี่ยน่ารักกันสุดๆเลยค่ะ วันนี้เราแบบ happy มากๆเลย รีวิวงาน CU First Date EP 3 ค่ะ วันนี้ก็คือเราจะมาที่ส่วนกลางนะคะ หลังจากที่ไปรับน้องที่คณะเนาะตรงเนี้ยก็จะเป็นส่วนของแบบว่าที่รุ่นพี่นะคะมาโปรโมทชมรมต่างๆนะคะ หรือว่าพวกชมรมแบบจิตอาสาอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีให้ทำเวิร์กช็อปเล็กๆน้อยๆนะคะ พวกกำไลอะไรแบบเนี้ยค่ะนะคะ ก็จะมีซุ้มต่างๆเนาะรวมถึงนะคะมีบูธอาหารเนี่ยมาขายด้วยค่ะ ก็จะมีพวกแบบไก่ทอดทาโกยากิซูชิแล้วก็มีพวกเครื่องดื่ม แล้วก็พวกไอศครีมต่างๆค่ะ แล้วก็มีพวกขนมนมแจกฟรีด้วยนะคะ นี่เราได้แลคตาซอยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ